วาสนาแท้ๆ ชีวิตดีสุดๆ นาทีนี้ใครๆก็อิจฉานางร้ายตัวลูกแก้มบุ๋มปรียดา เพราะสามีผู้แสนดีพีท กันตพรเปย์หนักมากขยันฉลองครบรอบเปย์แหลก ทั้งทองคำแท่งรถยนต์หรูและกระเป๋าแบรนด์เนม งานนี้นางร้ายวาสนาดีต่อใจแก้มบุ๋มเคลียร์คิวมานั่งโต๊ะเคลียร์กลางรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภารีวิวชีวิตหลังแต่งงานบอกเลยว่าไม่ธรรมดา พร้อมกระซิบเรื่องการวางแผนมีทายาทหมื่นล้านด้วย แต่งงานมาไม่เท่าไรได้ของฉลองครบรอบแต่งงานมาเป็นระยะระยะเลย ตอนนี้ก็เดือนนิดๆก็ช่วงแรกๆคิดว่าเยอะอยู่แต่เดี๋ยวนี้เบาลงแล้วนะ เพราะว่าทุกคนเหนื่อยๆทั้งคู่เพราะเราทำงานกันหนักไม่มีเวลาทำเซอร์ไพรส์ เป็นสามีดีเด่น เปย์ทองมีหนักมาก จริงคลิปที่ออกมาคือทองในงานแต่งพี่ๆเขาเอามาให้เขียนชื่อหลังทองเป็นทองมั่นจะเอาไปเก็บในตู้เซฟแต่ตั้งแต่ครบรอบเป็นรอบๆที่ได้มาก็จะมีกระเป๋ามีทองคือกระเป๋าหนูจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดแทนได้ไหม คือมันไม่มีที่เก็บหมาจะลากลงมากัดหมดแล้ว ตอนนี้ย้ายออกไปอยู่บ้านสามีหรือยัง ย้ายแล้วค่ะเพิ่งย้ายไปได้ไม่นาน ตอนนี้หนูไปไปมามาเพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกลไงอยู่คนละฝั่งกับบ้านหนูเวลาทำงานคิดว่าบ้านฝั่งเราถนัดกว่า รีวิวชีวิตหลังแต่งงานให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง ก็ดีกว่าที่คิด หัวเราะ ตอนแรกหนูคิดว่ามันต้องเปลี่ยนเยอะมาก คือยอมรับเลยว่าก่อนแต่งงานมีการทะเลาะกันหนักมาก เพราะคาดหวังจะให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากให้เรารักเขามากขึ้นแบบนี้มันเป็นการคาดหวังที่เขาอยากให้เราทำ แต่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดทำไมต้องให้เราเป็นแบบนี้แต่พอแต่งเสร็จปุ๊บเราก็คุยกันโอเครู้เรื่อง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนทุกอย่างแฮปปี้ พอย้ายออกไปอยู่บ้านเขามีทะเลาะกันบ้างไหม ไม่มีเลยสักนิด ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นการตื่น หรือว่าใช้ชีวิตมีหนูแร้ที่นอนกรนค่ะ หัวเราะ แต่เขาก็กรนค่ะแต่ว่าไม่รู้ตัวแต่ว่าปัญหาเดียวของหนูคือหนูนอนไม่หลับเขาอะนอนเร็วแล้ว เวลาหนูมันปรับไม่ได้ แรกๆเขาจะให้หนูเอามือไปกอดซึ่งหนูนอนไม่หลับ ยังเป็นปัญหาในเรื่องของท่าทางการนอนหนูมีความสุขของการร่างกายโดนกันแค่นี้ก็โอเค อีกอย่างที่ไม่เหมือนกันคือหนูนอนใส่หูฟังข้างหนึ่งฟังเพลงสปาเพื่อให้หลับ ส่วนพี่พีทคือเป็นคนที่ตอนนอนต้องเงียบสนิทไม่มีแสงไม่มีเสียง วางแผนเรื่องครอบครัวยังไงบ้าง หนูคิดว่าตอนนี้หนูเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดหนูไม่ได้วางแผนอะไรหนูเป็นคนคิดอะไรง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆ แต่หลังจากนี้ไม่กี่เดือนจะเริ่มคิดเรื่องการวางแผนมีลูก คือต้องรีบด้วยไง เพราะมีเรื่องของอายุด้วย คิดเอาไว้หรือยังเรื่องแพลนมีลูก คิดเอาไว้ว่าจะมีลูกปลายปี แต่ว่าขั้นตอนต่างๆณตอนนี้มันเป็นเรื่องของพี่พีทแล้ว เพราะว่าหนูมีไข่เก็บไว้แล้วเป็นหน้าที่ของพี่พีทที่ต้องดูแลตัวเองแล้วไปผสมมันค่ะ คือหนูบอกเขาแล้วเขาเริ่มดำเนินการแล้ว อยากได้ลูกผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย อันนี้หนูว่าต้องไปดูว่าผลมันจะออกมายังไงมากกว่า อันไหนพร้อมไม่พร้อมและช่วงที่ผสมมันไม่ได้ก็ต้องมาดูผลว่าจะออกมาเป็นยังไง